สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ค่ะ SAT Critical Reading นะคะตัวครูเองนะคะ ชื่อ Khruhuang ค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนทางด้าน Critical Reading ของสถาบัน Campus Center นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ข้อสอบในส่วนของ Critical Reading ใน SAT นั้นสร้างความปวดหัวนะคะ ให้กับนักเรียนม หก จำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนยังมีข้อสงสัยค่ะ เกี่ยวกับการสอบใน part SAT อย่างเช่นคำถามที่ว่า เอ๊ะ ข้อสอบ SAT Part Critical Reading เนี่ยมันยากเกินไปหรือเปล่า มันเป็นไปได้เหรอที่คะแนนจะถึง ห้าร้อยน่ะนะคะ เอ๊ะ ศัพท์พวกนี้เนี่ยจะจำได้ยังไง ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ ขอให้บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สร้างความกระจ่างนะคะ ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ เริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยนะคะ SAT Test เนี่ยนะคะ เป็นข้อสอบที่วัดความสามารถในการใช้ความคิดในเชิงพินิจพิเคราะห์นะ จึงออกมาในรูปแบบของ Critical Reading ค่ะ Critical Reading นั้นเป็นสิ่งที่ใช้ความคิดในการอ่าน ไม่ได้ใช้ความการท่องจำ ไม่ได้ใช้การจำศัพท์เยอะๆ ไปใช้ในการอ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ หลายๆ คนแก้ปัญหาผิดจุด หลายๆ คนคิดว่าการรู้ศัพท์ SAT เยอะๆ นั่นเนี่ยนะคะ คือคำตอบสุดท้ายของการสอบ part part ที่เป็น Critical Reading ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของ Critical Reading นั้น สิ่งที่น้องๆ เนี่ยนะคะ สมมติคะแนนเนี่ยนะคะ เวลาที่น้องๆ เนี่ยนะคะ ใช้ในการ devote ในการเตรียมตัวการอ่านเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งค่ะนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ในการเตรียมตัวในส่วนของการท่องศัพท์นะคะ การท่องศัพท์พยายามใช้เวลาให้น้อยที่สุดแต่ทำให้จำแม่น เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีการจำศัพท์เนี่ยนะคะที่มีประสิทธิภาพมาก อย่าจำทีละคำทีละคำโดยที่ไม่ได้นึกภาพนะคะว่าศัพท์นั้นใช้ในสถานการณ์อะไร อย่าท่องศัพท์แล้วก็ทิ้งเคว้งคว้างไม่ได้ฝึก reading นะคะ ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาเนี่ยค่ะควรจะถูกทุ่มเทในการทำแบบฝึกหัดในส่วนของ reading เพราะ reading แต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นในการคิดของเรา วิธีการเรียนนะคะ SAT Plus Critical Reading ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยนะคะก็คือการ change the way you are thinking and try to make your thinking better พยายามที่จะทำให้การคิดของเราเนี่ยนะคะดีขึ้นขัดเกลาขึ้นทุกครั้งนะคะ แล้วเราจะต้องมีการเช็คความคิดในการอ่านแต่ละครั้งว่าในการอ่านแต่ละครั้งเมื่อเราอ่านเนี่ยนะคะหนึ่ง paragraph เนี่ยเราได้ไอเดียอะไรขึ้นมา ซึ่งนะคะเห็นได้ว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยค่ะลืมเช็คไอเดียคือจะอ่านอ่ะฉันจะอ่านฉันจะแปลให้ออก ซึ่งในบางครั้งเนี่ยนะคะการแปลที่ไม่ได้มากับความคิด นั่นจะทำให้น้องๆ เนี่ยนะคะ อ่านจบ passage โดยไม่ได้อะไรมาเลยนะคะ เสียเวลาและจะต้องกลับมาอ่านซ้ำครั้งที่สองอีกนะคะ ซึ่งในการเตรียมตัว SAT นั้นหากเตรียมตัวให้ถูกทางเนี่ยครูมั่นใจว่าข้อสอบเนี่ยนะคะ ห้าร้อย คะแนนเนี่ยนะคะใน part Critical Reading น้องๆทำได้อย่างสบายนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกน้องๆทุกคนนะคะ ในการสอบ SAT ปีนี้นะคะ และเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ